จากข่าวลือสู่เรื่องจริงค่ะ ล่าสุดน้อง Baby Monster นะคะ ปรากฏตัวเข้าร่วมงานอีเวนต์แบรนด์ Chaumet นั่นเองค่ะ อันนี้แอดไปดูการออกเสียงเนาะแต่ละช่องนะคะเพื่อนๆ พี่ๆยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ บางคนก็ออกโชเม่บางคนก็ออกโชเมค่ะ แต่ขออนุญาตออกเสียงโชเมแล้วกันนะแม่ เป็น basic ที่หลากหลายช่องเขาออกกันนะจ๊ะ เออ ก็ต้องมีการไปดูนิดนึงค่ะ เดี๋ยวออกผิดเลิศทั้งวงปังทุกคนเลยค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะมาด้วยลุค black white นะคะ แต่ละคนก็คือมีการครองคอนเซปต์ที่ไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็มีการ mix and match นะคะ อยู่ในโทนสีดำแล้วก็โทนสีขาวนั่นเองค่ะ เด็กๆสวยมาก ซึ่งแน่นอนค่ะแอดก็มีรูปภาพมาฝากทุกคนอีกแล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะมีข่าวลือ แต่ว่าแอดก็ไม่กล้าเมาส์นะเนาะว่าจะไม่ใช่นะคะ แต่ว่าใดๆ วันนี้น้องๆปรากฏตัวค่ะ ออกงานอีเวนต์เกาหลี ซึ่งแบรนด์ Chaumet ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องประดับเก่าแก่ของฝรั่งเศสในเครือ แอล วี เอ็ม เอช เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมกลุ่มกันก่อนนะคะ แล้วก็จะอธิบายไปพร้อมทั้งมีรูปภาพมาอัปเดตเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เริ่มจากน้องลูกาก่อนนะคะ น้องลูกาก็จะเป็นการใส่เดรสนะคะ คอปกที่เป็นกระดุมยาวๆลงมาเลย ผมตรงแบ่งกลางสุดน่ารัก น้องชิกิต้าค่ะมาด้วยลุคผมยาวดำเช่นกันนะคะ แล้วก็มีการใส่เข็มขัดเพิ่มความเก๋กับเดรสสุดน่ารักค่ะ แล้วก็มีการใส่สร้อยคอด้วยเพิ่มความเก๋เข้าไปอีกกับรองเท้าเก๋ชิคมากค่ะ ส่วนน้องรามีนะคะ ก็มาด้วยลุคนักธุรกิจสาวชุดสีขาวทั้งด้านบนและก็ด้านล่างเลย ด้านบนจะเป็นเสื้อสูทเสื้อกั๊กอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าใดๆคือน้องยังผมทองเหมือนเดิมค่ะแม่ น้องอาฮยอนค่ะก็สวยมากสาวที่แท้ทรูอาฮยอนคือเลิศเวอร์รองเท้าคล้ายๆกับน้องชิกิต้าเลยค่ะเดรสสีดำน้องโรราของเรานะคะ แน่นอนเหมาะกับสีขาวที่สุดแล้วค่ะโรราก็มีการใส่เดรสนะคะ ที่เป็นกึ่งสูทอะไรแบบนี้ แล้วก็รองเท้าสีขาวสวยเจ้าหญิงออร่ามากค่ะ น้องแพรพริตาค่ะก็มีการใส่เสื้อเหมือนกับเสื้อกั๊กด้านนอกนะคะ เป็นเดรสประมาณนั้น แล้วก็ใส่รองเท้าคล้ายๆกันเลยค่ะเด็กๆ น้องอาสาของเรานะคะ ก็จะเป็นการใส่เกาะอกด้านบนนะคะ แล้วก็กางเกงสีดำออร่าก็คือซุปสตาร์ของแท้เลยนะคะเนี่ยแน่นอนค่ะว่าสไตล์ดีก็คือจัดให้แต่ละคนได้เหมาะสมนะคะแอดมองว่าแบบนี้ไปกันทั้งวงเลยค่ะเบมอนคือสวยมาก สมมงลูกคุณหนูผู้รักมากที่สุดไปเลยจ้า เดี๋ยวถ้าหากว่าระหว่างที่แอดเมาส์ไปนะคะ ภาพอาจจะยังไม่จุใจค่ะ เดี๋ยวจะมีสไลด์สไลด์ไว้ให้ได้ชมกันนะจ๊ะแม่แม่ทีนี้มาหวีดรูปภาพของน้องๆนะคะ ที่เป็นภาพเดี่ยวกันบ้างนะจ๊ะเริ่มจากน้องชิกิต้าของเราวันนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้โห วันนี้ค่ะสื่อเกาหลีพาดหัวข่าวว่าชิกิต้าเบบี้มอนสเตอร์ความงามดุจเทพธิดาปะปะปาวันนี้เจ๊แคนของเราก็คือสวยมาก ลูกหลานย่าโมเขาเลิศจริงๆนะคะกอโอค่ะเข็มขัดเบาๆกรุบๆจังหวะที่เดินเข้ามาโอ้น้องชีเราก็คือสวยมากค่ะ น้องมีการทำมือท่าหัวใจด้วยนะคะ จังหวะนี้ค่ะโดนถ่ายมาแบบเดี่ยวๆก่อนเนาะแล้วก็จังหวะนี้มองพี่ๆสื่อนะคะนิดนึงค่ะ เป็นมุมซ้ายของน้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าเอาอยู่ค่ะน้องชีนี่ค่ะ จังหวะมองกล้องนะคะ มุมซ้ายคือไม่จมไม่หายไม่ตายประเทศใดทั้งสิ้นค่ะน้องชิกิต้ามีท่าจับแก้มด้วยนะคะ มาจากพี่ๆสื่อนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะที่เดินเนาะกับพี่ๆทีมงานต่างๆ น้องชีก็น่ารักมากๆเลยก็มีบ้านทรายน้องไปถ่ายด้วยนะคะ จังหวะนี้ก็มีการโบกมือและก็ยิ้มแป้นแลนเลยนะสาว ส่วนจังหวะนี้ค่ะ โอ้ยลูกคุณหนูมากเวอร์ดูสิ detail นะคะ เครื่องประดับใดๆ คุณหนูชิกิต้าคะน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาเป็นน้องแพรน้องแพรทำมือท่าหัวใจนะคะ สวยมากเจ้าหญิงแพรพริตาของเรานะจ๊ะคือผมนี่ก็ไม่ได้แบ่งกลางซะทีเดียวนะคะ มีการปาดขวาไปนิดนึงแต่ว่าวันนี้น้องแพรไม่ได้ทำหน้าม้ามาให้นะคะ วันนี้ต้องเปิดหน้าผากนะคะลูกน้องสวยออร่ามากๆค่ะจังหวะมองกล้องด้านข้างนะคะ ก็รอด น้องรามิค่ะก็คือผมทองนะคะจังหวะจับแก้มคือสวยจึ้งมากค่ะน้องรามิวันนี้มาด้วยชุดสีขาวล้วนเลยนะคะ ต่อมาน้องลูกกาของเราก็น่ารักมากๆตาแป๋วเชียวค่ะ เป็นเสื้อคอปกแล้วก็เป็นเดรสกระดุมยาวลงมาเลยจับแก้มทำท่าหัวใจน่ารักเสมอ ต่อมาค่ะน้องโรราเจ้าหญิงโรราของเรานะจ๊ะสมกับชื่อโรราจริงๆเลยนะคะ น้องโรราวันนี้ออร่ามาก แล้วก็น้องเหมาะกับสีขาวมากๆเลย ใส่แล้วแอดรู้สึกว่าสวยแล้วก็ขาวมากเลยค่ะซึ่งก็มีรูปภาพของน้องนะคะ เยอะอยู่นะเพื่อนๆตามไปดูกันได้ที่บ้านทรายกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นจังหวะเดินเข้ามาโรราก็คือสมชื่อโรราค่ะ เพราะว่าออร่าจัดหนักจริงๆ ต่อมาค่ะน้องอาสาอุ้ยอาสาคือสวยมากค่ะลุคนี้คือดูเป็นผู้ใหญ่แต่แอบเซ็กซี่เบาๆนะคะ เป็นเกาะอกด้านบน แล้วก็มีการใส่กางเกงเข้าไป เรียกได้ว่าได้อีกลุคที่ดูเป็นนักธุรกิจสาว แล้วก็เป็นงานที่สุภาพนั่นเองนะคะ เกาหลีเขาก็จะมักเน้นโทนขาวกับดำเนาะเวลาออกอีวงอีเวนต์นะคะเลิศมากค่ะน้องอาสาต่อมาค่ะน้องอาฮยอนสวยมาก ใส่ชุดเดรสนะคะ ที่จะเป็นเฉียงเฉียงข้างนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการผ่ากลางตรงกระโปรงด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นกระดุมเดรสลงมาสวยน่ารักมากเลยค่ะ ทรงผมนี้เหมาะกับอาฮยอนมากๆเลยนางเอกนางเอกซีรีส์เกาหลีนะคะ น้องอาฮยอน วันนี้เป็นงานหรูหราเหมาะกับน้องอาฮยอนสุดๆเลยแหละค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ออร่าซุปสตาร์นะคะ ก็คือสุดจึ้งสุดปังจริงๆค่ะ เด็กๆ อยากจะเห็นงานแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อยากเห็นออกงานเยอะๆ แม่ๆจะได้มาหวีดกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยมีการเปิดเผยรายชื่อออกมานะคะ ก็ทำเอาตกอกตกใจว่าจะมาบางคนเท่านั้นแหม แต่ว่าใดๆค่ะเบมอนมาทั้งเจ็ดคนออกงานอีเวนต์แรก และนี่ก็จะเป็นก้าวแรกสู่การเป็นซุปสตาร์ตัวแม่ ซึ่งอย่างภาพนี้นะคะก็คือ Director of International of International Glo of International Global พี อาร์ ของแบรนด์โชเมเลยนะคะ ที่มาลงสตอรี่รูปน้องๆเบมอนที่งานวันนี้ค่ะ พร้อมกับใส่เพลง Forever แถมยังกดติดตาม ไอ จี ของน้องๆเบมอนด้วยนะคะ วงที่ถูกมองว่า member ไม่มี Star Power แต่ออกงานครั้งแรกก็โดนชุดเลยจ้า แรงมากๆค่ะคุณพี่ โอ้ยเด็กๆน่ารักขนาดนี้นะคะ จะไม่ให้รักได้อย่างไร ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะแม่ ซึ่งแอดนำมาฝากนะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจเด้อ
Hey buddy, 지금 몇 시야?
Got them all going.
내 잠잤어.
창
Yeah. Be everyone Got them. Yeah. Be everyone. Yeah.
Hey buddy, 지금 몇 시야?
Got them all going.
내 잠잤어. 창
몬스타입니다. 몬스타입니다.
I see that look upon your face, something my mind cannot embrace. If I keep
<laughs>